มีอีก มีรายการอีกหนึ่งรายการ Law of Jungle อันนี้เห็นบอกว่าโหดพอสมควรมีใครได้ดูไหมคะ อะไรนะยังไม่ฉายเหรอ งั้นให้เขาเล่าความรู้สึกก่อนแล้วกันว่าโหดไหมคะ โหดจริงไหม
뭐 죽을 뻔했어요.
เกือบตายเลยครับ
โอ้โหจนตายเลยเหรอคะ
그 정도로
왜냐면 너무 더웠고 한 사십 도가 넘더라고요, 거기가.
ร้อนมากเลยที่ที่เขาไปค่ะคือร้อนมากเกินสี่สิบองศาค่ะ
그래 서 먹을 게 없어가지고 먹을 게 없어가지고 막 박쥐 잡아먹고 뭐 막 라임 같은 거 따먹고 땅에 있는 거 주워 먹고 막 그랬어요.
เขาบอกว่าของกินก็ไม่มีค่ะคือเขาก็ต้องกินค้างคาวเห็นเห็นมีมะนาวก็กินมะนาวคืออะไรที่อะไรที่เจอบนพื้นแล้วแบบเฮ้ยเห็นว่าอันนี้กินได้ก็ต้องกินนะคะ
แล้วถ้ามีโอกาสอยากไปร่วมรายการอีกไหมคะ
그럼요.
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ
คิดไว้ไหมคะว่าอยากจะถ่ายรูปแบบไหนกับแฟนๆ
사진이요? 어떤 사진?
네, 팬분들과 올라와서 사진 찍는데
저 원래 그냥 이렇게 그냥 이렇게
ตอนแรกก็คิดว่าจะซบไหล่ไงค่ะ
ซบไหล่แล้วถ้าข้างล่างเขาอยากแนบหน้าอย่างเงี้ยเอาหน้าแนบหน้าอย่างนี้ได้ไหม
팬들이 막
안 된다는데.
อ๋อไม่ได้ค่ะเขาบอกไม่ได้แฟนคลับข้างหน้าบอกไม่ได้
เอาไม่ได้เอาแฟนคลับไม่ให้ไม่ให้
네
น้องนุ๊กบอกว่าฟินมากฟินไหมฟินไหมเดี๋ยว
นี่너무 쑥스러워가지고 한 발자국 뒤로 이렇게 손 잡고
น้องนุ๊กเขินมาก
มองกล้องด้วยนะคะ
อามองกล้องค่ะเดี๋ยวให้โพลารอยด์นะคะ
너 무 쑥스 러우셔가지고 자 มองกล้องด้วยนะคะ손 잡고 จับมือด้วยค่ะ
จับมือหน่อยค่ะ
자 กล้องนะคะ
น้องนุ๊กยิ้มหน่อย
네 ขอบคุณนะคะ
นี่
자 준비 하나 둘 셋
โอเค
네, 감사합니다. 감사합니다.
น่ารักอ่ะ
저쪽으로 사진 다 한 번.
น้องกิ๊กบอกก่อนว่าน้องกิ๊กจะไม่ไปสิงพี่เขานะคะ ไม่สิงนะคะโอเคอ่ะบายเลยค่ะ
자 เชิญนั่งค่ะ 아, 살짝 옆으로. 아, 아, 의자 가까이.
น่ารักไปอีกมีจัดเก้าอี้ด้วย
หนึ่งสองส 네 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะน้องกิ๊ก รู้สึกยังไงคิ้วๆมานี่เร็ว
아,
คิ้วๆใสๆเอาแบบใสๆเลยนะคุณน้อง
자 옆으로 등을 기대고
โอเคค่ะ
과자가 없구나.
อ๋อขนมไม่มีไม่เป็นไรนะ
อ่ะยืนหันหลังชนกันหันหลังชน
자 카메라 봐주시고 มองกล้องนะคะ ขอบคุณค่ะ 감사합니다
ขอบคุณค่ะ เอาหน้าให้จิกเท่าในรูปเลยนะ โอเค
얼굴 이쁜 표정 이렇게 지으셔야 된다고. 아, 아니요, 여전. 자, มองกล้องค่ะ 카메라 볼게요. 아.
โอ้โอ้โอ้มีโอบมีโอบ
ขอบคุณค่ะ 감사합니다
เรียบร้อยแล้วขอบ
감사 합니 다
ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยนะคะ เอ่อไหนขอเสียงคนขี้ฉาข้างล่างหน่อยสิคะ ซอคังจุนมีคำพูดอะไรให้กับคนที่ไม่ได้ถ่ายรูปคู่ไหมคะ
어, 진짜 한 분씩 여기 좀 올, 올, 올라왔으면 좋겠는데, 하지 만, 하지 만
อยาก เออ 하지만
아쉬워하지 마시고 저희 단체 사진을 찍으면 되니까 나중에.
เขาบอกว่าเขาก็อยากให้ทุกคนขึ้นมาถ่ายรูปกับผมเป็นคู่นะครับ แต่ก็เสียดายด้วยนะครับ แต่รอนะคะ group photo เรามี